สวัสดีค่ะ มีข่าวดีมาแจ้ง มีกลุ่มเงินเข้าในวันที่ 1 พฤษภาคม 2567 ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้เท่าไหร่ รับชมคลิปฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปข้อมูลข่าวสารดีๆ จากทางช่องนะคะ กลุ่มนี้เงินเข้าวันแรงงานแห่งชาติในวันที่ 1 พฤษภาคม 2567 ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน อัปเดต เช็คได้กี่บาท ใช้สิทธิ์อะไรได้บ้าง ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนในเดือนพฤษภาคม 2567 กรมบัญชีกลางช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง ผู้มีสิทธิ์สามารถใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประจำตัวประชาชน แบบสมาร์ทการ์ดซึ่งในเดือนพฤษภาคม 2567 นี้ จะใช้สิทธิ์ได้ดังนี้ค่ะ ในวันที่ 1 เป็นวงเงินสิทธิ์ไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้ และไม่สะสมในเดือนถัดไป ก็จะมีวงเงินซื้อสินค้า 300 บาทต่อคนต่อเดือน วงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม 80 บาทต่อคนต่อ 3 เดือนค่ะ และวงเงินสุดท้ายวงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ 750 บาทต่อคนต่อเดือน ประกอบด้วย บขส.รถไฟ คสมก.รถไฟฟ้า MRT BTS ARL และในวันที่ 20 โอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขประจำตัวประชาชน 13 หลัก ของผู้มีสิทธิ์หรือผู้รับมอบอำนาจที่ใช้รับเงินเบี้ยความพิการ 800 บาท ก็จะมีเงินเบี้ยความพิการ 200 บาทต่อเดือน เงินคนพิการ 800 บาท โอนเข้าบัญชีธนาคารเหมือนเดิมทุกวันที่ 10 ของเดือน นอกจากนี้ยังมีมาตรการบรรเทาภาระส่วนลดค่าไฟ ค่าน้ำประปาสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคม 2566 เป็นต้นไป ทางกรมบัญชีกลางโอนจ่ายตรงให้ผู้บริการจะมีส่วนลดค่าไฟฟ้า 315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน และส่วนลดค่าน้ำประปาจำนวน 100 บาทต่อครัวเรือนนะคะ